มาแล้วค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ของสามี แฮมเบอร์เกอร์หมู แหม ดูนะดูนะพอใจ มาเที่ยวในตัวเมืองปากช่องอีกแล้วค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามีสามีรถด้วย วันนี้เราจะมาเที่ยวตลาดนัดตรง เขาแคนสวนสาธารณะนะคะ แสงไฟรำไรอยู่มุมนู้นค่ะ รีบไปกันเลยอยากรู้แล้วว่าเขามีอะไรกัน มาเที่ยวกับเราด้วยกันค่ะ มาเที่ยวมาชมแล้วก็มาช้อปปิ้งกันจ้า มาถึงแล้วจ้ามาถึงแล้วมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ของกินเยอะแยะมากมายเลยอ่ะมีผัดไทยผักกาดผัดไทยโบราณฝั่งทางนี้ก็เป็นน้ำ โอ้ยตื่นเต้นอีกแล้วมากันเลยค่ะ อุ้ยเจอลุง นี่เลย เจอลุงจีรนาถอุ้ยวรุตาชอบมากๆเลยค่ะของไทยๆ เสื้อผ้า มียำมีข้าวโพด มีของใช้ เยอะแยะมากมายเลยค่ะสองฟากฝั่งถนน วรุตาเจอเสือ ว้าวไม่ดูเลยนอนเรียบร้อยเชียร์ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น รองเท้านะคะราคาคู่ละสองร้อยห้าสิบ ทุกแบบทุกชนิดกันเลยค่ะ อุ้ยทางนี้เป็นร้านไอ้หนวดราเมงจาเอ่อ Japan Japanese food วรุตายังไม่เคยชิมเดี๋ยวต้องหาโอกาสมาชิมสักครั้งค่ะ แล้วก็ร้านมุมนี้ก็เป็นดูกาทิม ไอติมไม่อ้วนหุยน่าสนใจน่าสนใจ มีทุกแบบทุกอย่างเลยค่ะสร้อยคอสร้อยเงินสร้อยทองสร้อยมุกสารพัดอย่างอุ้ยมีสร้อยดอกไม้นี่ด้วย น่ารักจัง ลุยกันต่อเลยค่ะ เสื้อผ้าโดดเด่นของกินหลากหลาย ลูกชิ้นมาตรึมตรึม ข้าวเหนียวหมูปิ้ง โปรตีนหลากหลาย สเต็กหมู มีน้ำ ข้าวแกงคนละครึ่งค่ะ ฮะ
Was gibt's denn da?
เคอรี่ วรุตาอยู่ที่นี่นะคะ เขาแคนปาร์ค อำเภอปากช่องค่ะ โอ้ยน่ากินทุกแบบทุกอย่างเลยค่ะ ชิ้นละสิบบาทสิบบาทสิบบาทโอ้ยมีไก่แซ่บด้วย โอ้อยากได้แบบไหนก็สามารถเลือกกันไปเลยค่ะ โอ้ยวรุตาสนใจมีแบบบาร์บีคิวด้วย แล้วก็มี spicy มีพริกเกาหลี มี red hot มีหม่าล่าด้วย แว่นตายาย แว่นกันแดด แว่นสายตาอันละแปดสิบบาท สองอันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทจ้า
แต่ถ้าที่สวยก็อยู่ที่เรา adapt เอาเราจะเลยก็ได้ไม่ว่า
ลุยกันต่อเลยค่ะ
Rudi meinst du?
ย่าอีกไหมฮูดี เดินกันต่อเลยค่ะ สามีกำลังจะซื้อเสื้อแต่เผอิญว่า หาแบบที่ชอบไม่มี บรรยากาศยามเย็นน่าเดินมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศมาเดินชิลๆนอกบ้านมาที่นี่ค่ะเลยค่ะ ยำหอยนางรม ร้านนี้ชาชีส ร้านนั้นเฉาก๊วยชากังราว ไอติมปากช่องไอศครีมโอเม่ทำที่บ้าน ไม่ได้ทำที่โรงงานนะคะ สิ่งที่วรุตาจะเห็นนะคะ สิ่งที่มีเยอะนั่นคือร้านขายของกินแล้วก็รวมถึงเสื้อผ้าด้วยค่ะ ใครอยากกินมันหวานอบร้อนๆมาเลยค่ะที่นี่เลย Papa, guck mal, Mütze.
Ja, das ist alles wie, wie in Bangkok hier, so bloß in klein halt, ne?
Yeah. วันนี้ลุยกันทุกซอกทุกมุมกันเลยค่ะ อย่าป้าปากคุกมาฟอมซอนนาบิล เนี่ย วันนี้วรุตาได้แว่นตากันแดดหนึ่งอัน ชิ้นละห้าสิบเก้าบาทสองชิ้นหนึ่งร้อยบาทค่ะ สวยไหมคะ ช่วงนี้ช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีอะไรให้เห็นเกี่ยวข้องกับเทศกาลวันคริสต์มาส ใครอยากได้ชิ้นไหนก็สามารถซื้อไปได้เลยนะคะ มีแต่สวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
Weiß nicht, was sie haben oder was hier riecht. Irgendwas gebratenes, ne?
อันนี้ปิ้งจิ้มจุ่มส้มตำยำลาบก้อยซอยจุเบียร์วุ้นด้วยค่ะ มุมนี้นะคะเราไม่เคยมาแต่เราปรารถนาที่จะมาหลายรอบแล้ว แล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเดินดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง
Die große Vergnügungsmeile.
อืม
<laughs> Aber
เดินเข้ามาอีกสักหน่อยก็จะเจอร้านยำสะอ่อน
war.
หุยร้านนี้ ร้านไร่เชฟก็บอกว่า อย่าทำงานหนักจนลืมกินหมูกระทะ ร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยนะคะ บรรยากาศข้างในเลยค่ะ ว้าว น่าสนใจมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นค่ะถึงหกโมงเช้านะคะ
โอ
ทางร้าน้เราจะมีเป็นหมูกระทะแจ่วฮ้อนแล้วก็เป็นอาหารไทยอีสานเลยนะคะ
ว้าว
มีคนละครึ่งด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถ
ว้า วนี่เล
นั่งชิลๆได้เลยค่ะ
ย นั่งชิวๆจนถึงหกโมงเช้าและสามารถที่จะใช้คนละครึ่งได้อีกหนึ่งรอบ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะคุณลูกค้า
ว้าว ใครที่สนใจรีบมาเลยนะคะ ร้านไร่เชฟ บอกอีกทีสิคะว่าร้านไร่เชฟนี่อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงซอยข้างเขาแคนเลยค่ะคุณลูกค้าปากช่องค่ะ
มากันเลยนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็รวมถึงคนที่อยู่ปากช่องด้วยมาที่ร้านไร่เชฟมาแล้วไม่ผิดหวังขอบคุณมากเลยนะคะ วรุตาชอบซอยนี้มากๆเลยนะคะ บรรยากาศค่อนข้างสงบสงบทีเดียว แล้วก็ร้านค้าก็มีให้เลือกหลากหลาย มีทั้งสเต็กแล้วก็มีทั้งร้านเอ่ออาหารอีสานต้มยำอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะคะ เดินกันต่อลุยกันต่อยาวๆไปให้สุดสายกันไปเลย ว้าวเห็นรถนี้ โอ้ยเท่มากๆเลยอะอย่างยาว สามีอดมองอดมองเน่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 ชอบละสิเธอชอบใช่ไหมแน่แน่แน่มองแล้วมองอีก สุดสายกันจริงๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ เชิญชวนนะคะสำหรับ ตลาดนัดหน้าเขาแคนสวนสาธารณะปากช่องค่ะรีบมากันนะคะของกินของใช้มีสารพัดให้เลือกเลยค่ะเช่นวรุตาวันนี้ได้แว่นตากันแดดมาหนึ่งชิ้นละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองไม่บอกไม่รู้ราคาไม่ถึงร้อยก็สวยได้จ้า ตอนนี้เราเดินครบกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนที่ปากช่องค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาปากช่องยังไม่เคยรู้จักปากช่องยังไม่อะไรเลยกับปากช่องรีบมานะคะปากช่องมีสารพัดเรื่องให้เราเรียนรู้เพราะปากช่องคือเส้นทางที่จะก่อนที่จะไปถึงเขาใหญ่ ผ่านร้าน Mountain Steak and Burger สามีบอกว่าเธอฉันอยากกินนะอยากกินก็กินละจ้าชายหนุ่มแล้วมันมีอะไรบ้างให้เธอร้านนี้รับคนละครึ่งพลัดด้วย Und dann, was möchtest du haben? Gib auch so Steak oder Hamburger? สามีสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะเธอจะทานแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ วรุตาให้ดูเมนูร้านนี้นะคะ Mountain Steak and Burger เด็กกินได้ผู้ใหญ่แย่งกินอุ้ยตายละ ถ้าเฟรนช์ฟรายทอดสามสิบเก้านักเก็ตไก่สามสิบเก้าเอ็นข้อไก่ทอดหกสิบเก้าแล้วก็จะเป็นหอมใหญ่ทอดห้าสิบห้าน้ำดื่มโค้กก็จะเป็นยี่สิบน้ำดื่มก็จะเป็นธรรมดาสิบบาทแล้วก็น้ำแข็งก็สิบบาทด้วยค่ะ มาดูเมนูหลักกันบ้างถ้าเป็นเบอร์เกอร์หมูคอนเฟลกก็เก้าสิบเก้าบาทเบอร์เกอร์หมูธรรมดาเจ็ดสิบเก้าเบอร์เกอร์เนื้อหนึ่งร้อยเก้านะคะถ้าเป็นสเต็กหมู pork chop ก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้าสเต็กหมูสันนอกหนึ่งร้อยสิบเก้าสเต็กหมูสันคอหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็สเต็กเนื้อสองร้อยเก้าแล้วมีสปาเกตตี้ซอสไก่ด้วยนะคะเจ็ดสิบเก้าบาทรวมถึงสปาเกตตี้คาโบนาร่าด้วยค่ะแปดสิบเก้าบาทใครอยากกินแบบนี้รีบมาเลยจ้า มาแล้วค่ะแฮมเบอร์เกอร์ของสามีแฮมเบอร์เกอร์หมู แหม ดูนะดูนะพอใจ สามีบอกว่า อร่อยมากๆเนื้อนุ่มมากกัดแต่ละทีนี่น้ำหยดติ๋งๆเลยค่ะ อ๋อมีซอสนี่ด้วย กินด้วยความสุข เกลี้ยงอีกแล้วค่ะ ชายหนุ่ม ไปที่ไหนไม่เคยมีเหลือเกลี้ยงเกลี้ยง ร้านนี้รับคนละครึ่งนะคะ เมื่อกี้สเต็กชิ้นละ เจ็ดสิบเก้า บาท วารุตาก็เลยจ่ายไปแค่ครึ่งเดียวเองค่ะ แล้วก็ถ้ามาทานที่นี่บ่อยๆ เขาจะมีหมายเลขสมาชิกนะคะ สะสมแต้มเอาไว้เป็นส่วนลดในคราวหน้าที่มาทานอีกค่ะ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ ตรงข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นตลาดนัดตอนกลางคืนค่ะ ที่ปากช่องบอกรักเลือดได้เลยนะคะ ไม่มีหิวเลยค่ะ อิ่มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง